ซิมเบิ่งหนังกบ กรอบแฮง ซดกินโลดเนาะ มันจั่งแตกปอแปะปอแปะ มะระขี้นกสีขาว มี FC เพิ่นเข้ามาถามเนาะ พี่หมวย พี่หมวย พี่หมวยได้ทำศัลยกรรมไหม สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องพากินพาแซ่บ MT Channel มื้อนี้นะคะทุกคน ได้เมนูอาหารชั้นสูงเนาะ รสชาติระดับภัตตาคารเลยนะคะ ส้มตำไข่มดแดงเด้อ เอามาไข่มดแดงมาล้อมส้มตำไว้เนาะ ผักแกล้มของเรา นี่ค่ะทุกคน มะระขี้นกขาว งามแฮงแม้ชาวบ้านเพิ่นเอามาขายให้มื้อเช้านี่ 10 บาท สะตอเม็ดใหญ่ๆ ผักก้านจองลวกนะคะ ผักพายเนาะ สลัด แล้วก็แรดิชนิดหน่อยนะคะ แนวแกล้มของเรานะคะ หนังกบทอดเนาะ หนังกบพิมูลบ้านเฮานะคะ กรอบทะลุจอนะคะ คอนเฟิร์มเนาะ ใผสนใจก็ทักแชทอินบ็อกซ์เพจหมวยนะคะ พากินพาแซ่บ MT Channel หนังกบทอด เอามาแกล้มเนาะ กับน้องสาวก็นั่งกินนำเด้อจ้า เพิ่นนั่งอยู่ข้างๆ มาเด้อจ้า แซ่บๆ กันจ้า ซิมเบิ่งหนังกบ กรอบแฮง ไข่มดแดงจุกๆ นะคะทุกคน ซดกินโลดเนาะ มันจั่งแตกปอแปะปอแปะ แตกปอแปะปอแปะ หวานพร้อม มะระขี้นกสีขาว เม็ดทรงอยากแก่แหน่จักหน่อย ผักก้านจอง มัดละ 5 บาท
เป็นไง อร่อยไหม
เป็นจั่งใด
อร่อยอยู่
กรอบทะลุจอ
นี่ เหมือนตื่นเต้นอะ
ก็เพิ่นอยากกินเนาะ น้องเพิ่นว่าหนังกบมันกรอบแฮงเพิ่นอยากกินอีกเนาะก็เลยจัดให้ ท่านผู้ชมเดี๋ยวยังกินแลงเนาะจ้ะอันนี้ถ่ายคลิปนี้ ประมาณ5:30เด้อจ้ะมืดละคราวเดียว อันนี้มะระขี้นกป่า แซ่บแฮง ว้า แมงวัน ป๊าดน้องเบล ตำบักหุ่งตำน้อยๆเนาะมันจังแซ่บ
อืม
โชว์ดิไข่มดแดง
นี่บอก
แซ่บ อาหารชั้นสูงระดับภัตตาคาร รสชาติระดับภัตตาคาร
ชั้นสูงจริงๆแหละ
สูงอย่างนี้ไม่ต้องไปใหม่
ก็สิแย่แล้วปวดข้อเว้ย
อันหากินยากนำเด้ คือเขาแบบว่าจะออกเป็นฤดูกาลเนาะ
อืม
หน้าร้อนนี่แหละเนาะไข่มดแดง
กำลังเริ่ม อันนี้ก็ผักสลัดใช่ไหมแต่คนละสี
อืม กรอบดี อืม จิ้มเบิงเบิง มันสดไง เพิ่นเฮาก็เอามาลงใหม่ๆเลยผัก แซ่บ เอาอีกไหมหนังกบอ่ะ
ตัวหนึ่ง ก็ต้องกินแบบนี้
อืม ห่อเป็นเมี่ยงเบิ้งไข่มดแดง หนังกบ นี่ค่ะ เอาส้มตำใส่เนาะ แล้วก็ตักไข่มดแดง ราดไปแบบนี้เลยจ้ะ นี่เนาะ อุ้ย
แบบแตกในปากป๊อแปะป๊อแปะ
แต่ป๊อแปะป๊อแปะ มันดีนำเนาะ
อืม อู้
มะระป่า
แบบ ไซส์เล็ก เผ็ดไหม
เผ็ดและอร่อย ตอนแรกว่าบ่เผ็ดว่าซั่น อืม มี FC เพิ่นเขามาถามเนาะ พี่หมวย พี่หมวย พี่หมวยได้ทำศัลยกรรมไหม คันถามว่าเฮ็ดศัลยกรรม ไม่เคยทำแต่จัดฟันไม่รู้เขาเรียกศัลยกรรมไหมหมวยเคยจัดฟันสองรอบนะคะทุกคน จัดฟันสองรอบ แล้วก็ ฉีดปากเนาะปากกระจับเทื่อนึงนะคะ แค่นั้นนะคะ ไม่เคยทำจมูกไม่เคยทำอะไรเลย แต่อนาคตว่าจะไปทำตาสองชั้นอยู่ เพราะว่าตามันตกเป็นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง อันมันคือจังคนง่วงนอนนี่แม่จ้ะคนคือจังคนเมาเหล้านี่ ตาน่ะ กล้ามเนื้อตามันอ่อนแรง หมอเขาบอกภาษาทางการแพทย์นะจ๊ะ ถ้าไปเฮ็ดตาก็คือว่า ต้องปรับกล้ามเนื้อตานำ เฮ็ดซื่อๆบ่ได้ แต่ถ้ามีเงินก็อยากเฮ็ดจมูกนำ เพราะว่า เฮ็ดแล้วมัน อาจจะเฮ็ดให้หน้าเราดูมิตินำจั่งซี้นะจ๊ะ เราก็อยากเฮ็ดเนาะ เดี๋ยวนี้ไผๆก็เฮ็ด บ่ต้องไปซีเรียส ใครไม่ทำนะสิรู้สึกว่า <laughs> ไม่อันนี้เนาะ เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะ ถ้าเฮ็ดแล้วมันดีขึ้นเนาะก็สมควรเฮ็ด
อืม
อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักนำเนาะไผบ่มักก็ว่าบ่อันนั้นไผมักก็ว่าโอเคจั่งซี้นะ
โครงหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกัน
โครงหน้าแต่ละคนบ่คือกันเนาะ เฮ็ดมาก็ให้กำลังใจกันโอเคอยู่
แล้วก็ต้องใช้เวลาด้วยนะ กว่ามันจะเข้าที่ โอเคเขาพูดมาโอเคเขาพูดมา
รู้หมดเลยเนาะ เก่งเนาะ <laughs> มันแตกปอแปะปอแปะดีดี
ให้มันตรง
ให้มันตรง เอาไปลวกก่อน หวานดีเนาะแซ่บ มะระคือสิเป็นตาแก่คักหน่วยมันใหญ่ซื่อ แต่ว่ามันบ่อ่อนมันแก่ เม็ด เบลไข่มดแดงสิ ตักเอาเลย
เผ็ดอยู่
ให้น้อง
อันนี้อยู่ตรงนี้
ไข่มดแดงกับสตอจ้า ทอดกี่นาทีนะหนังกบ
ไม่ถึงนาที
มาเป็นวินาทีดีกว่าเนาะเอาลงไปเราขึ้นรถเนาะน้ำมันมันหอนๆสิ
วินาที 3 วิข้างละ3 วิ
<laughs> 3 วิ นั่นนี่อ่อนอยู่ น้องเบลกินผักก้านจองอร่อย เป็นขาวๆอยู่เนาะไข่ กัน ทำล่ะ ฝากกิน
เดี๋ยวยุงกัด
อันนี้ปูดองพอเนาะแล้วดองไว้
ใช่
กะหล่ำลวก เผ็ดบ่
เผ็ด
เผ็ดคือกัน <laughs> อีกสักคำหนึ่ง มันดีเนาะ
ใช่
เอาละค่ะทุกคน สำหรับส้มตำไข่มดแดงเนาะกับหนังกบทอดแซ่บคัก แตกป๊อแปะป๊อแปะในปากนะคะ มันก็ต้องขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆการติดตามแล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะขอบคุณหลายๆด้วยจ้าสำหรับใครที่กดเข้ามาดูใหม่นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย